ขายของออนไลน์ไม่รุ่งสักทีเพราะนิสัยนี้ ข้อหนึ่งเลยครับ กลัวความล้มเหลวมากเกินไป แน่นอนนะครับว่าถ้าคุณกลัวความล้มเหลวนะครับแปลว่าคุณกำลังโฟกัสอยู่กับความล้มเหลว แล้ววันถามจริงนะครับว่าคุณจะมีไอเดียที่ทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยสำเร็จได้ยังไง หรือธุรกิจของคุณเนี่ยรุ่งได้ยังไง ไม่มีหรอกครับ ดังนั้นครับสิ่งสำคัญคือ คุณต้องเปลี่ยนโฟกัสครับว่าวันนี้คุณขายของออนไลน์เนี่ยของที่คุณขายอยู่เนี่ยทำไมถึงมีคนสำเร็จ และคนสำเร็จตรงนั้นนะครับเขาทำยังไงนี่แหละครับเปลี่ยนโฟกัสไปโฟกัสที่คนสำเร็จครับ คุณจะสำเร็จข้อสองครับ กลัวขาดทุน โอ้โห คุณครับ แน่นอนว่าวันนี้ของที่คุณมาขายเนี่ย คุณรู้ว่าคุณกลัวขาดทุนอะสิ่งที่คุณควรเติมเต็มคืออะไรรู้ไหมครับ คุณต้องเพิ่มวิธีการขายให้ของคุณขายได้ นี่แหละครับ คุณต้องเปลี่ยนโฟกัส แต่ถ้าคุณคิดว่ากลัวขาดทุนเนี่ยแปลว่าทำยังไงดีนะมานั่งกลุ้มใจ คุณเปลี่ยนความกลุ้มใจตรงนั้นครับ ไปหาพลังบวก พลังบวกในที่นี้คือวิธีการขายแบบใหม่ การทำคอนเทนต์แบบใหม่ นี่แหละครับ คุณจะขายได้ ดังนั้นครับสองสิ่งที่คุณไม่ควรใส่ใจคือหนึ่งเลยครับ กลัวความล้มเหลวมากจนเกินไปสองคือกลัวขาดทุน และเท่านี้ครับ คุณอยากจะสละสองสิ่งนี้ให้หายไปโดยแบบตลอดชีวิตเลยนะ เรามาเจอกันในคอร์สครับ ชื่อคอร์สขายของออนไลน์ให้เป็นนักขายอันดับหนึ่งว่าจะทำให้คุณนะครับเป็นนักขายตัวท็อปให้ได้เลย และที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับคอร์สนี้ทักมาขอรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอด S I K R U L E W A N ครูเลวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ